ลุ้นพรุ่งนี้นัดเคาะบิ๊กตู่นั่งนายก แปด ปีส่งศาลรัฐธรรมนูญ นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีที่นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้เสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานะการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าเบื้องต้นคำร้องดังกล่าวยังอยู่ในกระบวนการการพิจารณาของสำนักงานทั้งนี้ตระหนักดีถึงความสนใจของสาธารณชนเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจหน้าที่ของกกต.และสำนักงานกกต.ต้องปฏิบัติข่าวแจ้งว่าการประชุมกกต.ประจำสัปดาห์ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ทางสำนักงานจะเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อให้กกต.ทั้งเจ็ดคนพิจารณาว่าจะส่งคำร้องดังกล่าวให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยสถานะการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์หรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand